นั่งฟังเมื่อกี้ไม่มีอะไรสงสัยน้องตู้เรามีปัญหาอะไรจะถามหรือว่าอยากแจกของรางวัลไหมครับเรามีสมุดลงทะเบียนไหมครับ
มีครับมีครับมีครับ
อ่าเอามาหน่อยเอามาหน่อย
เดี๋ยวรบกวนนะครับ
อยากแจกอยากจะหาผู้โชคดีนะครับ
เมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าดิช่วงบ่ายครับ เห็นมีท่านผู้มาร่วมประชุมสองท่าน
ทำไมครับ
มาเปิดงานก่อนเพื่อนเลยครับ
มาเปิดงานคือมาร้องเพลงเหรอครับหรือว่ามานั่งเฉยๆ
มานั่งรอครับ
มา
มานั่งรอการประชุมครับ
เออใครเป็นผู้ที่มาแบบตรงต่อเวลาขนาดนั้นครับ
เออ
เราควรให้การสนับสนุนนะครับแบบนี้
ครับผม ครับ รู้ตัวไหมครับ ใครมาก่อนเพื่อนครับ สองคน สองท่านครับ ยกมือขึ้น อ่าครับผม ผมจำได้อยู่ครับ ผมจำหน้าท่านได้ครับ มีสองท่านครับพี่ติ๋งครับ ต้องขอชมเชยนะครับ เพราะว่าท่านมาร่วมงานเราก่อนเพื่อนเลยครับ ตั้งแต่เราตั้งเครื่องเสียง ตั้งแต่เราตั้งโต๊ะ ตั้งเก้าอี้นะครับ ต้องชื่นชมนะครับ เลยมีการมอบของรางวัลให้นะครับ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ชื่ออะไรนะครับ โทษนะครับ โอ้ไม่ไม่ถึงครับ เอาไม่ลอยไหมครับ โทษนะครับ นะครับ วันนี้มีทั้งอุปกรณ์นะครับ ของแม่บ้านนะครับ มีทั้งเสื้อนะครับ ที่จะแจกให้นะครับ แต่ว่าเสื้อนี้จะออกยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ เสื้อ เสื้อโปโลนะครับ อย่างดี ชื่อชื่ออะไรครับ โทษนะครับ
แนะนำตัว แนะนำตัว
มันชุกรนะครับ กับขวัญฤดีครับ สองท่านนะครับ จาก เอ็ม ไอ ซี ยู นะครับ สองท่านนี้เป็น เอ่อ เป็น เป็นน้องใหม่หรือเปล่าครับ โทษนะครับ เพิ่งมาปีนี้ไหมครับ อ๋อครับ มีหน้าไม่เคยเห็นหน้านะครับ <laughs> ครับ ได้ยินเสียงแซวมาครับผม ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ <laughs> นะครับ สองท่านเป็นไปแล้วพี่ติ๋งครับ
อ๋อมีมีชื่อผู้โชคดีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ มีชื่อแล้วครับ
อ่ะ
สองท่านครับผม
อ่าผมสุ่มแล้วกันอ่ะของรางวัลชิ้นแรกนะครับเป็นถังขยะนะครับน่ารักน่ารักนะครับเหมาะกับคนน่ารักนะครับสนนราคาในตลาดมืดนะครับยี่สิบบาทนะครับเอามาขายที่ตลาดท่าเสด็จร้อยยี่นะครับรับมายี่สิบบาทนะครับผม
ครับ ครับผม
อ่ะผู้โชคดีครับน้องตู้ครับ
เรียนเชิญครับผม คุณ มันชุกรเกิดไทยครับ จาก เอส ยู เมด ครับ แล้วก็คุณขวัญฤดีพิมพ์แพทย์นะครับ เชิญครับผม สองท่านนี้ขอเสียงปรบมือให้ท่านนะครับ
อ่าเป็นคู่นะครับผมไม่ใช่มาเป็นขี้นะครับมาเป็นคู่นะครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่มาตรงต่อเวลาของเรานะครับ
เรียกมาแล้วครับ ครับผมน่าชื่นชมครับ
อ่ะมีคนมาก่อนแล้วผมอยากรู้ว่าใครในห้องนี้มาสุดท้าย
ใครมาสุดท้ายครับ มีไหมครับผม มาเยอะเลยครับสุดท้ายมาเยอะเลยพี่ติ๋ง
ไม่ต้องอายนะครับมาสุดท้ายเนี่ยมาเยอะ
เยอะเลย ขอมือหนะครับขอมือหนะครับ มีหนึ่งท่านครับ สองท่านสามสี่ท่าน
มาสุดท้ายมาเยอะเลยอ่ะเรามีถังขยะนะครับผม <laughs> เราไม่ได้ว่าท่านเป็นขยะนะครับแต่ว่าเอาไว้ใส่ขยะนะครับผมสำหรับสองคนเราสองคนเนี่ยก็เป็นขยะขยะสังคม
ขยะสังคม เขาจะเก็บที่เมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับพี่ติ๋ง
อ่ะ มาก่อนก็ได้ลุ้นมาทีหลังก็ได้ลุ้นครับน้องตุ๊
ครับ
บอกเลยครับใครมี โอกาสลุ้นถังขยะใบนี้ครับเอาไปง่ายๆเอาไปฟรีๆเลย
ครับสำหรับท่านที่มาเป็นท่านสุดท้ายนะครับ ท่านใดควัก ใบยี่สิบนะครับหนึ่งใบได้ณตอนนี้ครับรับไปเลยครับถังขยะหนึ่งใบครับท่านที่มาสุดท้ายสี่ท่านเมื่อกี้ครับ มีไหมครับ โชว์เลยครับแบงค์ยี่สิบ
จะให้ซื้อเหรอครับหรือ
อ๋อขอดูเฉยๆครับ
ขอดูเฉยๆอ้าว
สี่ท่านที่มาสุดท้ายเมื่อกี้ครับ มีไหมครับ มันยากไปมีนะครับพี่มีครับโอ้โหครับมีหนึ่งท่านแล้วนะครับ
อ่ะใคร ใครจบก่อนได้ก่อนนะฮะ
นะครับเชิญเลยครับพี่ครับเชิญเลยครับ
อ่า
โชว์แบงค์ยี่สิบแล้วก็เดินมาเลยครับ แล้วก็หยอดกระปุกตรงนี้นะครับ <laughs> อ๋อไม่ใช่ครับ
ให้ซื้อเอาแม่นวันนี้ ให้ฟรีๆนี่แหละครับเราอยากจะรู้ว่าท่านเอ่อเป็นคนมีเอ่ออะไรนะพื้นฐานทางสังคมหรือเปล่านะครับไม่ใช่มาแต่ตัวนะครับผมอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่จอมด้วยนะครับไอ้ยานะครับได้ขยะ
ให้ฟรีๆครับ ผมขอบคุณมากครับ
ถังขยะนะครับผม ง่ายๆนะครับเรามีของรางวัลเยอะมากจนไม่รู้ว่าจะให้ท่านยังไงนะครับผม
ครับ
เรามีเสื้อนะครับโปโลอย่างดีนะครับผมมีตราศูนย์หัวใจสิริกิติ์นะครับผม
เป็นรุ่นสองครับ
เป็นเสื้อของชมรมดนตรีนะครับ
ชมรมดนตรี
ซึ่งวิธีการได้มานะครับเราได้การ มีการคิดคำนวณกันไว้แล้วว่าทำยังไงถึงจะยุติธรรมนะครับเราจะจับ ฉลากนะครับผมอ่าบางคนก็จะว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไดสิได้ จะตอบคำถามก็เป็นคนขี้อายนะครับผมขี้อายแต่กำเนิดนะครับเป็นโรคประจำตัวนะครับผม ตอนท้ายๆเราจะมีการจับฉลากนะครับผม ส่วนไซส์นี่ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วกันเนาะก็ <laughs> อย่างพี่หน่อยนี่ก็ผมก็ภาวนาขอให้มีไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับผม เรามีเสื้อนะครับผมอันนี้เป็นเสื้อจากได้รับวันนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนนะครับผมจาก หลายภาคส่วนนะครับผมภาครัฐและเอกชนนะครับอันนี้เป็นเสื้อกล้ามนะครับเอาไว้สำหรับออก
ครับ เสื้อกล้ามจริงๆนะครับดูนะครับ ดูโลโก้ซะก่อนนะครับ
โอ้ยเนี่ยครับ
ต้อง
มันเป็นเสื้อกล้ามจริงๆไหมครับ มีกล้ามสองกล้ามด้วยนะครับอันนี้ถึงจะว่าเป็นเสื้อกล้ามของแท้นะครับถ้าเป็นเสื้อแขนกุดเสื้อกล้ามแบบนี้ไม่มีรูปนี้แสดงว่าเป็นของปลอมนะครับผม
ครับ ของปลอมครับของปลอม
อย่าไปเชื่อนะครับมีหลายตัวนะครับผม
เอาไว้ใส่หน้าหนาวครับพี่ติ๋งครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้นะครับผมทางชมรมดนตรีเรานอกจากพี่นิกรนะครับซึ่งเป็นประธานชมรมแล้วก็มีพี่สอแล้วก็มีพี่หลายๆท่านนะครับที่มา ทำการเล่นดนตรีให้เราฟังเราวันนี้นะครับเราก็จะมีสมาชิกชมรมดนตรีนะครับที่ยังไม่ยังไม่ประสงค์ออกหน้าและออกตานะครับผมจะมาร้องเพลงให้ท่านฟังนะครับผมเป็นบุคคลที่คิดว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับผม
ขอขอขั้นรายการนิดนึงสำหรับสมาชิกชมรมนะครับ ที่ร่วมกิจกรรมเนี่ย ตอนนี้ก็คืออย่างเช่นมีส่วนในการร่วมประชุม มีส่วนในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ชื่อของท่านถูกปักในเสื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เชิญมารับได้เลย
อุ้ย
แต่ถ้าท่านไม่อยู่ หรือว่าไม่ได้มาร่วมกิจกรรมก็ถือว่าสละสิทธิ์ให้คนที่อยู่เพื่อรับลุ้นต่อไปนะครับ
อืมโอเคครับอ๋อเอาเป็นตอนท้ายแล้วกันเนาะจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียเวลานะครับตอนนี้นะครับผมในช่วงนี้ก่อนที่เราจะไปฟังการคาลิเบรตเครื่องนะครับเราก็จะมีนักร้องนะครับผมหลายๆท่านนะครับพร้อมที่จะมาร้องเพลงให้เราฟังนะครับผม
วันนี้มีหลายสไตล์ครับ ทั้งลูกทุ่งนะครับ แล้วก็มีอินเตอร์ด้วยนะครับ พี่ติ๋งครับ
อ่า
ได้ข่าวว่ามีการซุ่มซ้อมลง YouTube ไปแล้วนะครับ สามารถโหลดได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ นะครับ slash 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 dot อะไรไม่รู้นะผมแน่ใจนะครับ
เซิร์ชเข้าไปที่ชมรมดนตรีนะครับผมศูนย์หัวใจสิริกิติ์นะครับผมซึ่งทราบมาว่านะครับตอนนี้ยอดวิวที่
ใช่ครับ
YouTube เนี่ยล้นหลามนะครับประมาณห้าคนครึ่ง <laughs> คือคนเข้าไปดูไปไป
ก็ก็คือ ก็คือตัวเองใช่ไหมครับพี่ คลิกอยู่นั่นเลยใช่ไหมพี่
คือที่จริงเข้าไปดูเยอะนะครับแต่เราไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับยอดวิวก็เลยไม่ขึ้นนะครับ
เยอะครับเยอะเยอะ ครับผม ครับก็ต้องรีบไปสมัครนะครับ เป็นสมาชิกแล้วก็ใช้
อืม
username ของตัวเองนะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ
ตอนนี้ขอให้นักดนตรีแล้วก็นักร้องเนี่ยเตรียมตัวกันนิดหนึ่งนะครับ
อย่าเพิ่งหลับนะครับ ท่านใดหลับเรามีรางวัลนะครับ
คนรับตั้งแต่คนแรกนี่รับระดับรางวัลอ่ะนักดนตรีแล้วก็นักร้องพร้อมนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องของเราด้วยนะครับแนะนำตัวด้วยครับนักร้องครับ
คุณสำหรับเสียงตบมือทุกท่านนะ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องของเราด้วยนะครับ
ก็เห็นตบดูนะ
ได้กล้องดีๆ
เมื่อความรักมันพังลง เราเหมือนคนไม่เป็นคน เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้มันหาย แบ่งชีวิตให้เขาแล้ว เขาก็พามันจากไป ไม่มีทางจะทำใจได้เลย ไม่เคยหันมองดูตัว กลัวเสียดายวันเวลา ฝันว่าอาจจะคืนมาเหมือนเคย เพิ่งจะรู้ว่ารักแท้มันไม่ไกล ไม่ห่างเลย แค่เพียงกลับมาสนใจ ตัวเอง ครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น เหลืออีกครึ่งชีวิต ที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ นั่งดูแขนนั่งดูมือ ดูหน้าตามองตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้ง นั่นใคร เก็บชีวิตที่เหลือเหลือ ทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม ครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น เหลืออีกครึ่งชีวิต ที่เรายังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ มองดูแขนมองดูมือ ดูหน้าตามองตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้ง นั่นใคร เก็บชีวิตที่เหลือเหลือ ทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม เก็บชีวิตที่เหลือเหลือ ทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม
ต่อไปนะครับก็จะเป็นนักร้องสาวนะครับ นักร้องของเรามีทุกเพศทุกวัยนะครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับน้องดาลานะครับ สวัสดีครับ
พอ โอ้เอ๋ยหัวใจ ทำใช่ไหมถึงจะลืมเขา เขาไม่รักเรา จะมัวเศร้าอยู่ทำไม เขาเคยบอกรักเรา แต่เขายังเปลี่ยนใจ เขาไปมีคนรักใหม่ ทิ้งให้เราเศร้าอยู่คนเดียว อยากจะเปลี่ยนใจ อยากลืมเขาไป จากใจเรา ลืมความหลังครั้งเก่า ที่ยังเฝ้าร้อนใจ
พรุ่งนี้เรียนบ่ายใช่ไหม ตอนบ่ายโมง เอาเมื่อวาน เมื่อวานเราประชุมใช่ไหมเออเมื่อวันก่อน
อยากจะเปลี่ยนใจ
อันนั้นเราพูดที่โรงเรียนเหรอโรงเรียนเด็กใช่ไหม
อยากลืมเขา ไป จากใจเรา ลืมความหลังครั้งเก่า ที่ยังเฝ้าล้อมใจ แต่ตัดใจไม่ลง ทั้งรักทั้งหลงเขากว่าใคร เขายังเฝ้าทำลาย สร้างแผลใจให้กับเรา สร้างแผลใจให้กับเรา
สวดสวด เพราะนะครับ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะครับ ดีไหมครับ เรามีชมรมดนตรีนะครับ กิจกรรมของชมรมเราเนี่ยนะครับ ผมก็ มีวางแผนว่าในช่วงเที่ยงเที่ยงหรือว่าช่วง ประชุมวิชาการอะไรในช่วงบ่าย หรือว่าช่วงพักรับประทานอาหารกลางวัน เราอาจจะให้ทางชมรมดนตรีเข้าไปสร้างสีสันนะครับผม ดีกว่านั่งกินข้าวเปล่าๆนะครับผม
ครับน่าจะดีครับเป็นนิมิตหมายเขาเรียกว่าเป็น สิ่งใหม่สิ่งแปลกใหม่นะครับสำหรับการประชุมวิชาการหรือการอบรม แลกเปลี่ยนการเรียนรู้นะครับ เมื่อมีการมีเอาดนตรีมาสอดแทรกนะครับในระหว่างวิชาการนะครับ ก็ทำให้อารมณ์แล้วก็รู้สึกความรู้สึกดีนะครับกับการประชุมและก็การอบรมนะครับ
อ่ะต่อไปครับน้องตุ๊
ครับ
เรา จับฉลากเลยไหม
เอาเลยครับพี่ติ๋งครับของรางวัลเราเยอะเหลือเกินครับเราอยากแจกเหลือเกินครับ
อ่า คือทุกคนนะครับผมที่เข้ามาร่วมประชุมและลงทะเบียนนะครับมีชื่อใน โถเราเรียบร้อยแล้ว สักประมาณสองตัวก่อน สองถึงสาม ตัวก่อนนะครับ เป็นเสื้อโปโลนะครับอย่างดีนะครับผมอันนี้ไซส์เนี่ย
เสื้อโปโลครับ ใส่ซอกคอไหมครับ
เบอร์ <laughs> ไม่ใช่ไซส์ซอกคอนะครับพูดซะเสียวเลยนะครับ เบอร์ สี่สิบสอง นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเปรียบเทียบเป็น
สี่สอง
คนแรกของวันนี้นะครับคุณ